ใครอยากดูรถแบบดูเพลินๆ ดูชิลๆนะ ผมมีรถหลายรุ่นหลายคันให้เลือกนะ หลายขนาดเลยคุณลูกค้า เดี๋ยววันนี้พาชมให้ดูเลยกดดูในคลิปไว้ได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะ ผมแหมเจอกันยามเช้าสดใสเลยวันนี้นะ ผมอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมีนบุรี คุณลูกค้าบอกเลยว่าเช้าๆแบบนี้เดินดูรถสบายใจ เพราะอะไรหารถมือสองอยู่ เจอกับโจแอลก็ต้องเจอกับรถมือสองที่คัดเกรด A มีคุณภาพอย่างแน่นอน วันนี้เช้าแบบอื้อหือแสงแดดรำไรเลยคุณลูกค้า หารถอะไรอยู่ วันนี้เห็นในคลิปแคปหน้าจออ่าติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง หรือว่าทักบ้านเขียวมาได้เลยนะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาเลยว่า เอ้ย สนใจคันนี้อ่าสนใจคันนี้อยู่ สนใจคันนี้อยู่ สนใจคันนี้อยู่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม รูปเพิ่มเติม ผมส่งให้ส่วนตัวได้ทันทีเลยคุณลูกค้าอ่ะแต่แจ้งก่อนตอนนี้นะครับ อยู่ที่เพชรยนต์เนาะแล้วก็เรามีรถอะไรบ้างดีกว่า รถที่มีก็คือมีทุก segment เลยคุณลูกค้า สี่ ประตู ห้า ประตู อ่ารถที่เป็น D segment อย่างเป็น Camry Accord เนี่ยก็มีให้คุณลูกค้าเหมือนกันนะครับผม รวมถึง เอส ยู วี และกระบะมากมาย Fortuner ผมมีอยู่แล้วคุณลูกค้า Mu X มีตัวหน้าเก่าหน้าใหม่มีหมดเลย สวยๆ ทั้งนั้น Fortuner นี่มีมีผมว่าน่าจะมีทุกรุ่นนะ ตัว สองจุดสี่ วี ตัว สองจุดแปด วี ตัว Legender ขวัญใจของคนรัก Fortuner ก็ต้องตัว Legender อยู่แล้วใช่ไหมลูกค้า อ่ะ ผมว่าผมเริ่มจากตัว ห้า ประตูให้ก่อนดีกว่า วันนี้หายาริสห้าประตูอยู่ ผมเริ่มให้เลยนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าติดจองไปหรือยังนะ แต่ว่าดูแล้วเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport สภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้อยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์พูดไป <laughs> ถูกใจแน่นอน คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ สามหมื่น คุณลูกค้าสภาพสวยใสมากๆ การันตีได้เลยว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนัก ไม่มีกรอไมล์แน่นอน ไม่มีจมน้ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยสภาพสวยๆใสๆแบบนี้ อ่ะ ดูไฟหน้าได้เลย นี่ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี มาให้ แอล อี ดี ไม่พอแล้วก็เดินด้วยไฟ Daytime Running Light ด้วยนะ คุณลูกค้าบอกเลยสภาพสวยแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ ดูกระจังหน้านะครับผมเดินด้วยลายรังผึ้งสีดำเงาแบบนี้สวยๆเลย ถ้าหารถห้าประตูเนี่ยผมบอกเลยก็ต้องยาริสแน่นอน อ่ะ นี่ล้อขอบสิบห้า ล้ออลลอย สีดำปัดหน้าเงา สวยๆอย่างนี้ผมไม่ใช่ล้อกระทะนะ เออ ล้อเป็นล้อแบบนี้มาให้เลย โห สวยจริงคุณลูกค้าสวยแบบใช้ได้ หาอยู่บอกเลยพลาดไม่ได้นะครับผมเพราะที่เพชรยนต์มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยแหมคุณลูกค้าหารถอะไรอยู่นะผมสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยเนาะ อ่า หรือทักบ้านเขียวมาได้ สนใจคันนี้นี้อยู่ก็แคปแคปหน้าจอมาว่าสนใจคันนี้ หรือโทรมาแจ้งรายละเอียดเลยว่าสนใจรถอะไร หรือต่อให้คุณลูกค้าไม่เห็นในคลิปไม่ใช่ปัญหา ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาจริงๆเพราะว่าผมมีรถเยอะมาก มีในสต็อกมากถึง สี่ร้อย คัน เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าโทรมาติดต่ออยากดูอะไรแบบไหน คันไหน ขอแค่โทรมารู้เรื่องเลย เอาอัลติสไหม เอายาริสไหม มีหมดเลย มา ด้านข้างดีกว่า คันนี้เป็น Yaris เหมือนกัน แต่ว่ามันต่างตรงที่คันนี้มันเป็นตัว Yaris Ativ นะครับผม Ativ ก็คืออะไร มันคือ Yaris แหละ แต่เปลี่ยนจาก ห้า ประตูเป็น สี่ ประตู สวยเหมือนกัน ขับดีเหมือนกันครับผมแค่ต่างแค่ตัวไม่มีแฮชแบ็กเนาะ สภาพสวยแบบนี้ผมขอเช็ครายละเอียดให้สักครู่นะครับ คันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แปดหมื่นนะผมบอกเลยว่าสวยมาก ไมล์ต่ำแสนนี่โอ้ขวัญใจของลูกค้าผมทุกท่านจริงๆ สวยๆแบบนี้นะ ไม่รีบก็ติดจองกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ดูแล้วเอ้ยโอเคเลยคันนี้โอเคหาอยู่พอดีเลยนะ ผมติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย พาดูรอบคันสวยๆแบบนี้ไปก่อน ล้อเออ นี่ล้อล้อล้อให้ดูความแตกต่างนะครับผมล้อสวยเหมือนกันนะ เป็นล้ออลลอยสีดำปัดหน้าเงาเหมือนกัน เดินเดินเดินลวดลายนี่สวยเลยนะครับ สวยเลย นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่ะแตกต่างกันง่ายไงอ่ะตัวนี้มันก็เป็นแบบเป็นสี่ประตูธรรมดา ตัวนี้เป็นห้าประตู อ่าใช้ดีเหมือนกันคุณลูกค้าแล้วแต่จะชอบเลย แต่ถ้าให้ผมเชียร์ผมก็เชียร์ห้าประตูเนาะ อย่างน้อยมันฟังก์ชันมากหลายกว่า แต่ว่าราคาราคาของตัว เอที ธรรมดาเนี่ย มันจะต่ำลงมากว่าหลายหมื่นอยู่นะคุณลูกค้า แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบกัน โอเค กลับมาที่ห้าประตูอีกครั้งหนึ่งดีกว่า คันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง Sport เหมือนกัน สี่แสนเก้าพัน นะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้สีขาว บอกเลย ถ้าดูยาริส ถ้าหายาริสนะ ที่เพชรยนต์ มีให้เลือกทุกรุ่น มีให้เลือกทุกสี ว่าอย่างนี้ไม่เกินไปแน่นอน มีให้เลือกทุกสีจริงๆ สีขาว สีดำ สีเทา มีทุกอย่างเลยนะ คือสวยแบบนี้นะครับผม รายละเอียดพอๆกันเลย เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้คันนี้เผื่อใครสนใจเนาะ ถ้าใครสนใจคันนี้อยู่ที่เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะครับผม ปีสองพันยี่สิบสอง ใช้งานมาดีมากนะผม สภาพสวยอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุก็ไม่ต้องห่วง ทะเบียน อ่า ทะเบียนมีให้ ไม่ต้องห่วงนะครับผม อ่า ไม่ได้ให้คุณลูกค้าต้องไปจ่ายตังค์เองแน่นอน มา เอาที่ยาริสต่ออีกสักคันหนึ่งดีกว่า นี่เลยนะครับ เข้ามาใหม่ไม่นานมากเลย ผมว่าคันนี้คือคันที่สวยที่สุดของยาริสแล้ว มันคือ New Yaris นะครับ ปีใหม่นะ คันนี้ตัว Minor Change แต่ว่าสวยมาก คือเขาทำหน้าของ Yaris มาทันสมัยมาก และคุณลูกค้าราคานะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสี่ เลขไมล์หมื่นสอง โอ้โห ปียี่สิบสี่ เลขไมล์หมื่นสอง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน สภาพสวยๆแบบนี้ โอ้โห นี่มันสภาพกริบจริงๆนะคุณลูกค้า ไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เดินด้วยไฟ Daytime Running Light มาให้แล้ว สภาพสวยแบบนี้เลย โอ้โห ดูกระจังหน้าลายรังผึ้ง ตกแต่งด้วยความดูทันสมัยนะครับ ดูดีเลย ดูไม่ ไม่แบบ ไม่ล้าหลัง ใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่า นี่ ล้อก็ดูเท่ๆ แบบนี้ ล้อขอบสิบห้า เอ๊ะ อ่ะ ล้อขอบสิบห้าเหมือนกันนะผม สวยๆ แบบนี้ อ่ะ พาเดินดูรอบคัน แต่ว่าท้ายเนี่ย ผมว่ามันจะยังเหมือนเดิมเนาะ ข้างในก็ได้เป็น อ่า ได้เป็นพวกจอทัชสกรีนนะครับผม แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลให้เลยเนาะ สวยๆ แบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆ คุณลูกค้านะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง ทักบ้านเขียวมาได้เลย แคปมา ไม่ว่า แต่ว่าต่อให้ไม่เจอคันในคลิป ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อให้โทรมาแล้วมันติดจอง ก็ยิ่ง ยิ่งไม่เป็นไรเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าผมมีรถให้คุณลูกค้าเลือกเพียบเลยนะครับ คันนี้ อ่ะ ติดจองไปแล้วนะครับ Nissan Almera สีดำขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นความรู้สึกให้ไม่ดีกับคุณลูกค้าท่านอื่นนะครับผมแต่ถ่ายให้ก่อนว่า Almera เราก็มีนะสีดำสีแดงสีขาวมีหมดเลยคุณลูกค้าสนใจนิสสันผมก็มีให้คุณลูกค้าเลือกหลายสีเลยนะครับ อ่ะ อยากดูอะไรกันนะผมเม้นไว้ได้เลยนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยอ่ะคันนี้ Honda Civic เอฟ อี หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน คุณลูกค้าสภาพสวยสวยใสแบบใสกิ้งเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime ให้ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ให้นะสวยๆแบบนี้อ่ะขออภัยไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวมันเป็นอ่าฮาโลเจนแต่ไฟ daytime เป็น แอล อี ดี ให้แหม ผมบอกเลยนะ Civic เอฟ อี คือการออกแบบของรถ Civic ที่สวยที่สุดแล้ว ข้างนอกสวยทันสมัยดูใหม่เป็น all new เนาะ all new Civic ข้างในแดชบอร์ดเท่มากเท่จริงลายรังผึ้งสวยจริงคันนี้และคันนี้เจ็ด เจ็ดแสนเก้าพันคุณลูกค้าออกป้ายแดงผมว่ามีมีกับล้านล้านหนึ่งอ่ะและคันนี้ปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์เก้าหมื่นเก้าพันคุณลูกค้าใช้งานมาดีมากใช้งานมา เก้าหมื่นเก้าพัน เป็นเลขไมล์ที่ผมชอบที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งคือเลขไมล์สวยสองคือปียี่สิบเอ็ดเนี่ยการที่มันใช้มาอ่ะตีว่าแสนหนึ่งก็ได้มันแปลว่ามันใช้งานมาจริงๆรถจอดเยอะไม่ดีคุณลูกค้าอันเนี้ยคือมันจะใช้มาก็ประมาณปีละหมื่นสองหมื่นโลประมาณนั้นนะครับ แต่สวยเลยนะผมว่าสวยเลยแล้วก็ คือรถมันใช้งานจริงอ่ะมันดีกว่าเราไปมองว่าเออปีมันลึกแต่ไมล์มันน้อยอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยอ่าต้องดูกันอีกทีว่าเครื่องเป็นยังไงแต่เออไม่ต้องห่วงถ้ามาที่เพชรยนต์ยังไงมันโอเคอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีบริการตรวจรถให้เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดคุณลูกค้าตรวจในตรวจนอก หมดเลยนะครับ แล้วก็คัดรถด้วยเนาะคัดรถว่ารถเกรดอะไรถ้าเกรด A เราเอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับรถเกรด A นี่คือการันตีให้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำกลับสีหรือกรอไมล์แน่นอนไหนๆพูดถึง Civic ละเมื่อกี้พูดถึงตัวห้าประตูไปแล้วก็มาดูโฉมเก่าก่อนสักนิด ก็คือเป็นตัว Civic เอฟ ซี นะครับผมแตกต่างกันยังไงดูง่ายๆเลยนะครับผมเพราะมันเป็น all new เนาะ เอฟ ซี กับ เอฟ อี สวยๆแบบนี้สีเทาคุณลูกค้าถ้าสนใจตัว เอฟ ซี ผมก็มีให้นะสีสีเทาสีดำอย่างนี้มีหมดเลยคุณลูกค้าขอให้ติดต่อเข้ามานะครับผมมีให้เลย ถ้าคันนี้มันจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณลูกค้า เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด อี แอล ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลขไมล์แสนสอง ห้าแสนอ๋อแต่คันนี้ติดจองไปแล้วคุณลูกค้าขออภัยขออภัยนะครับผมอ่ะขออภัยด้วยแต่ว่าแจ้งให้ฟังก่อนว่า เอฟ ซี เนี่ยผมก็มี เอฟ อี ก็มีเช่นเดียวกันเนาะสวยๆแบบนี้มีเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่รีบก็ติดจองกันไวเดี๋ยวคันนี้ผมว่าสวยๆแบบนี้ไปไวแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยไปไวแน่นอน โอเคพาเดินดูกันต่อดีกว่าครับ มาผมชอบจริงๆนะผมมีเสียงนกร้องด้วยยามเช้าสดใสสดใสแบบนี้คุณลูกค้า อยากมาเดินดูรถ อยากมาเดินเห็นภาพเดียวกับที่ผมเห็นแบบนี้นะผมรถจอดเต็มไปหมด หันซ้ายหันขวาเจอทุกรุ่นเจอทุก segment เลยนะครับผม Vios เห็นไหม Vios มี Altis มีอยู่แล้วนะครับรีวิวให้ดูทุกวันอยู่แล้ว Honda Jazz Mazda สอง Vios Vios อีกแล้วนะ Vios ในสต็อกเราเยอะมาก Altis ในสต็อกเราก็เยอะมากเช่นเดียวกันคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพาไปจบที่ตัว Camry ดีกว่า มา อ่ะย้ำอีกครั้งนะผมท่านใดสนใจรถมือสองคัดเกรดที่มีคุณภาพเนี่ยมาได้เลยที่เพชรยนต์เนาะและตอนนี้ก็อยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมีนบุรีรถสวยๆแบบนี้คุณลูกค้ามาได้เลย ผมจะพามาจบที่คันนี้ที่เพิ่งหลุดจองไปเลยครับผม อ้าว ผมไม่แน่ใจว่าหลุดจองหรือเปล่านะอ่ะ คันนี้ถ้าเกิดว่าแบบดูในสต็อกเนี่ยคันนี้หลุดจองครับผมคุณลูกค้าเป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ จี สีดำคันนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ไปเลย Camry นะครับผมซื้อสดจัดไฟแนนซ์บอกเลยคุ้มค่ามากๆเพิ่งหลุดจองไปคุณลูกค้า ถ้า ไม่อยากให้อยากพลาดโอกาสไปนะครับผมมาจับจองกันได้เนาะรีบเลยเดี๋ยวติดจองใหม่แน่นอนคุณลูกค้าราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนโอเคแวะมาให้ดูก่อนสนใจโทรมาได้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะขอลาไปก่อนเนาะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้ายามเช้าสดใสแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวรถให้ดูอีกเพียบเลย อยากดูรถอะไรสนใจรถรุ่นไหน แบบไหน Civic อ่ะขอถ่าย Civic สักรอบหนึ่ง เมื่อกี้ถ่ายสีขาวไปแล้วใส่ เอฟ อี เอฟ ซี ไปแล้วนี่สีเทาดำสวยๆแบบนี้ผมก็มีแหม เห็นรถแบบนี้เดินดูรถแบบนี้สบายใจคุณลูกค้ารถเยอะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ